I love you like la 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 la. I love you like la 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 la. I love, I love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านพี่ต๋องเทียนโบก็เดี๋ยวเรามาสอบถาม FC ดีกว่าว่า อันนี้คือเป็น FC จากช่อง OFF Run นะครับมาจูนที่ร้านพี่ต๋องเดี๋ยววันนี้มาจูนอะไรบ้างมาเตรียมความพร้อมไงบ้าง
วันนี้มาใส่กองครับพี่มีกองมีหัวเทียนมีปากแตรครับ
คาดว่าวันนี้จะได้มาเท่าไหร่
125ก็พอแล้วพี่
เฮ้ยน้อยไป น้อยไป
อ่ะร้อยอ่ะตีไปร้อยไม่เกิน128
โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ZX6R ของน้องปอนคันนี้จูนจะได้กี่มาแล้วก็ feeling ในการขับจะต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้าน TN Racing Bowl นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ ZX6R นะครับ คือลูกค้ามาจากจันทบุรีครับ เป็น FC จากช่อง OFF Run นะครับ วันนี้ก็จะมาแฟดจูนนะครับ แล้วก็ใส่ปากแตร กองแต่ง แล้วก็หัวเทียนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. When it rains, it pours.
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหลังจากที่เข้าไปจูนมาเป็นไงบ้าง
ก็เป็นที่พอใจครับ
พอใจในระดับไหนครับ
ก็โอเคพี่โอเค พอใจ
feel ในการเข้าไปห้องจูนครั้งแรกเป็นไงบ้างครับในบน dyno
สะเทือนไปหมดเลยพี่โอ้โหเออมาแล้วนะ <laughs> มันครับมัน
มันไหม
ท่อยิงปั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 ง
อ่ะ ถ้ามีโอกาสจะมาซ้ำไหม
มาแน่นอนพี่ต้องซ้ำอยู่แล้ว
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าตรงนั้นแหละพี่
ยังไม่สุดใช่ไหม
ใช่ยังไม่สุด
รอบหน้าต้องเอาให้สุดนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่หน่อยว่าถ้าใครอยากจะจูนเนี่ยต้องติดต่ออะไรยังไงบ้าง
ติดต่อได้ที่พี่ปุ้ย AP Shop ครับไม่ก็ ช่อง OFF Run Channel ครับผม
เฮ้ย
ไม่ก็ TNBOLT ครับผม
โอ้โหขายของ
ครับผมขายของ
ช่วงขายของนะ
ครับ
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ